ด้วยพันธะหน้าที่เกียรติยศ ถึงกำหนดครบวาระอันยิ่งใหญ่ ครบเกษียณอายุกำหนดไว้ แม้พ้นไปแต่ไม่พ้นความเป็นครู เพราะหัวใจเต็มร้อยด้วยความรัก แม้กายพักเหนื่อยกายใจยังสู้ แม้วางงานใช่จะวางซึ่งความรู้ ขอเชิดชูเกียรติไว้ในใจชน มุทิตาจิตแด่ผู้เกษียณอายุราชการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางสาวเยาวนิช ชะชำ ตำแหน่งครูวิทยาฐานะ ครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนบ้านหัวดง ประวัติส่วนตัว นางสาวเยาวนิช ชะชำ ตำแหน่งครูวิทยาฐานะ ครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนบ้านหัวดง เกิดวันที่ สิบหก เดือนสิงหาคม พศสองพันห้าร้อยเจ็ด ภูมิลำเนาอยู่บ้านเลขที่ หกสิบห้า หมู่ หนึ่ง บ้านหนองปลิง ตำบลดงบัง อำเภอนาดูน จังหวัดมหาสารคาม บรรจุครั้งแรกเมื่อวันที่ ยี่สิบ เดือนกันยายน พศสองพันห้าร้อยสามสิบหก ที่โรงเรียนบ้านยางบ่อพิรม อำเภอชุมพลบุรี สำนักงานการประถมศึกษาจังหวัดสุรินทร์ ประวัติการศึกษา จบ ป เจ็ด โรงเรียนชุมชนบ้านดงบัง จบ มศหนึ่ง โรงเรียนนาดูนประชาสรรค์ จบ มศสาม โรงเรียนพยัคฆภูมิวิทยาคาร จบ มศสี่ มศห้า โรงเรียนวาปีปทุม ประวัติการศึกษา จบ ปกสสูงวิชาเอกวารสารและการประชาสัมพันธ์วิทยาลัยครูเลย จบปริญญาตรีครุศาสตร์บัณฑิตวิชาเอกภาษาอังกฤษจากวิทยาลัยครูเลย จบปริญญาโทศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิตสาขาบริหารการศึกษาจากมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย ประวัติการรับราชการ พศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบหก เป็นลูกจ้างชั่วคราวตำแหน่งผู้สื่อข่าว สถานีวิทยุโทรทัศน์ช่อง สิบเอ็ด กรมประชาสัมพันธ์ พศสองพันห้าร้อยสามสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบหก เป็นครูโรงเรียนบ้านยางบ่อพิรม สำนักงานการประถมศึกษาจังหวัดสุรินทร์ พศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เป็นครูโรงเรียนบ้านบุตาโสม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขตสอง พศสองพันห้าร้อยห้าสิบ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เป็นครูโรงเรียนบ้านดงบากหนองตาเต็น สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขตสอง พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึงปัจจุบัน เป็นครูโรงเรียนบ้านหัวดง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขตสอง รวมอายุราชการ สามสิบเอ็ด ปี สิบเอ็ด วัน
ภูมิใจอีหลีที่มาเป็นครู บ่ต้องเป็นห่วงจะเดินรอยตามพ่ หลวงผู้มีครูรุ่นลายคลามวางชอกเสียทีภูมิใจอีหลี ที่มาเป็นครู
มือใครที่คอยปั้นดาวเติมแต่งให้ฟ้าแพรวพราวให้ดาวทุกดวงได้เปล่งประกาย เป็นดาวด้วยมือของใครคอยเป็นผู้สร้างผู้ให้โดย ไม่หวังสิ่งใด ตอบแทน เพียงดาวพบโคจรวิธีได้เรียนรู้วิธีส่องแสงก็มีแรงให้ฝันปั้นดินก้อนใหม่
ขอให้ครูเยาวนิชสุขภาพร่างกายแข็งแรง ผมรักครูเยาวนิชนะครับ
หนูขอให้คุณครูมีสุขภาพแข็งแรง อยู่ดีมีสุข รักนะคะคุณครู
ให้คุณครูสุขภาพร่างกายแข็งแรงและมีความสุข นะคะ พวกหนูรักคุณครู
ให้ครูเยาวนิชสุขภาพแข็งแรง ขอให้วันครูเยาวนิชมีความสุขรักครูเยาวนิชมากค่ะ
หนูขอบคุณครูเยาวนิชมากเลยค่ะ ที่ช่วยสอนหนูตั้งแต่วันแรกที่หนูได้เข้ามาเรียนในโรงเรียนบ้านหัวดง และหนูก็อยากให้คุณครูเยาวนิชมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ แล้วก็มีความสุขหลังจากเกษียณค่ะ ขอบคุณค่ะ